รถบรรทุก 4 ล้อ 4WD เอวอ่อน พวงมาลัยเลี้ยวพวงมาลัยเอวอ่อนเลี้ยวเอว ระบบใช้ไฟเลี้ยง ของ YANMAR เครื่องยนต์เบนซิน เอาไปเข้าเก็บด้านในเลย อันนี้ขายตามสภาพ กระบะผูนิดหน่อย ไม่มีฝาท้ายมานะ ขับเคลื่อน4 ล้อ ไปเก็บด้านในเลย ไป ยางก็ยังสวยๆ มีกระบะปูครับ ยกดัมไฮดรอลิก เปิดดูเครื่องหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไปเก็บนู่นเลย เป็นรถใช้ลุยสวน ที่ขรุขระไปได้ครับ ไปเก็บพืชผักผลไม้ ยกดันหน่อย ยกดันหน่อย